นะคะสรุปแล้วนะคะเราเรานะคะส่องดูสัตว์และบังเอิญเห็นสัตว์นะมดแมลงนะคะต่างๆนะคะ แค่นะคะเมื่อวานนะคะไม่กี่ชั่วโมงนะคะและเช้าวันนี้นะคะก็มีฝนตกลงมาด้วยนะคะแค่นั้นเองที่เรารวบรวมนะคะได้สัตว์เป็นสิบชนิดได้นะคะเนี่ยนะคะทั้งแปลกและก็ที่เราเห็นกันประจำนะคะรวบรวมแล้วนะคะ แล้วบ้านคุณมีสัตว์อะไรให้ดูบ้างคะ ลองคอมเมนต์ส่องมาดูกันได้นะคะส่งมาดูกันเลยนะคะส่องดูและส่งมาให้เราดูกันนะคะแลกเปลี่ยนกันนะคะ นี่นะคะเราก็ไปเดินดูนะคะหลังฝนตกนะคะนิดนึงนะคะว่า มีอะไรแมลงสัตว์อะไรให้เราดูอีกบ้างไหมนะคะ มียอดมะม่วงเมื่อกี้ก็ดอกชวนชมนะคะ แล้วก็มาส่องดูแต่ก็ไม่เห็นมีอะไรนะคะแสงแดดอ่อนๆก็มานะคะ นี่นะคะผีเสื้อนะคะบินอยู่นะคะวันนี้ก็คลายร้อนไปได้บ้างนะคะซึ่งปกตินะคะตอนเช้าเราก็รดน้ำต้นไม้ให้กับ ต้นไม้แล้วนะคะอืม ตรงนี้จะเป็น เว้นไว้สำหรับต้นแตงโมนะคะซึ่งก็ทำคลิปไว้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวไว้ค่อยมาดูกันนะคะไว้ตัดต่อให้ดูเรื่อยๆนะคะปลูกไว้นะคะ ไม่ใช่ปลูกไว้ค่ะบังเอิญนะคะมันโตนะคะเราก็มาทิ้งเมล็ดไว้นะคะ นี่นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวมารวมคลิปนะคะ ส่องสัตว์ สองวันนะคะสิบ สิบเอ็ดเมษายนสองห้าหกเจ็ด เช้าวันที่สิบเอ็ดนะอ๋อไม่ได้เช้ามากนะคะสายๆนะคะสิบโมงครึ่งแล้วนะคะพอดีอยู่ฝนก็โปรยลงมานะคะก็เห็นมีนก เยอะแยะเลยนะคะมาเกาะที่ต้นมะม่วงต้นอะโวคาโดนะคะ ที่สวนหลังบ้านของเรานะคะ นี่นะคะ แปลกมากนะคะ ร้อนระอุมาหลายวันมากแล้วค่ะวันนี้อยู่ๆก็มืดครึ้มมา และฝนก็ตกลงมานะคะแต่ก็ไม่ได้แรงมากนะคะ นกก็บินกันมาเกาะอยู่แถว นะคะต้นไม้นะคะมา หลบฝนนะคะก็ได้เห็นภาพนะคะนก หลบฝนนะคะ ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ ไอความร้อนขึ้นมาจากพื้นดินนะคะ อืม มันกระรอกดำกระรอกดำ มองไกลนิดนึงนะคะ กล้องมือถือ นะคะ ลองดูนะนั่นแหละค่ะเกาะอยู่นะคะ กระรอกดำตัวใหญ่ มีสองตัวนะคะ เป็นคู่นะคะ สามีภรรยานะคะ ก็เห็นประจำนะคะ เราเห็นประจำอันนี้เรา นะถ่ายส่องให้กับบุคคลทั่วไปได้ดูนะคะ อืม นนนะคะต้องสังเกตดีนะคะ อยู่ต้นกระถินนะคะ ได้บรรยากาศนะคะ เห็นไหมคะ จิ้งจิ้งเหลนจิ้งเหลนจิ้งเหลน มันตัวเมื่อวาน อืม นอนไปนอนแล้ว นี่ไง น่าจะเป็นตัวเมื่อวานนะ มีตัวเดียว อืม อืม อืมนั่นน่ะ นั่นละ ต้นอะโวคาโดละ นกตัวเล็กแต่เสียงดัง เมื่อกี้ ก็ลอกไปไหนแล้วอืม ตัวอะไรตัวอะไร นี่คือตัวอะไร อ๋อ มันตัวอะไรเนี่ย ลากกันไป ติดกันไปเนี่ยฮะ ตูดติดอยู่นี่น่ะเอ้า มันคือตัวอะไรนะอืม อืม อืม นั่นไง อืม ตัวอะไรไว้ แมลงอะไรไม่รู้จักสีแดงๆเนี่ย อืม อืม เนี่ย เดินไปอีกไหมครับ เดินไปไหมเดินไปไหม ไม่ใช่โรงเรียนครับอืม เห็นไหม กิ้งกือกำลังพอดรักกันอยู่ นิ่งๆไว้ นั่น ชัดใครเคยเห็นไหม ใครเคยเห็นบ้าง อ่า อืมกิ้งกือ กิ้งกือเขารักกัน สองสามสี่ตัว อืม ครับ อ่า เห็นไหมเห็นไหม ครับอยู่นิ่งๆนิ่งๆครับ อันนี้เป็นกิ้งกือตัวเล็กนะคะเนี่ย ดูดูนี่กิ้งกือเล็กนะคะ สองคู่ ภาพหายาก ใครเคยเห็นบ้าง คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เอามาแชร์กันดู วันนี้เราก็จะเจอสัตว์เป็นคู่ๆ โอเค เดี๋ยวไว้ค่อยดูอย่างอื่นต่อค่ะ เสื้อสีขาว แสนสวย ดูสิ เกาะนิ่งเลย เอ้าเป็นคู่กันอีกแล้วผสมพันธุ์อยู่ ถึงว่าทำไมแปลกๆ เอ้า วันนี้เห็นแต่เป็นคู่คู่ โอ้ my god นี่ เห็นไหมคะ เป็นคู่กันตัวบนตัวล่าง เอ้า เพิ่งเห็นอีกแล้ววันนี้เห็นแต่เป็นคู่คู่แปลกมากเลย วันนี้วันที่สิบเดือนเมษายนสองห้าหกเจ็ดนะคะเนี่ย อืม นิ่งเลย เป็นคู่คู่ อืม ผีเสื้อแบบไหนเนี่ยตัวข้างบนตัวหนึ่งบินอยู่ตัวข้างล่างติดอยู่ มันเป็นคู่กันนอนคว่ำนอนหงายนะคะ อืมหายาก ไม่เคยได้เห็น แปลกมาก บอกว่าเลยว่าแปลกมากโอ้ โอ้โหเป็นบุญตา นะคะอืม ยอดจริงๆ ดูสิ ถ่ายใกล้แค่นี้ก็ไม่กลัว โอ้ถ่ายไว้ถ่ายไว้ นี่ อ้าวแยกกันแล้วกลายเป็นสองตัวเห็นไหมคะ อืม โอ้ มันไปได้เห็นไหมคะสองตัวไปแล้วเห็นไหมคะแล้วเมื่อกี้เป็นคู่กันอยู่นี่แยกเป็นสองตัวแล้วว้าวว้าวว้าว แมงมุมเล็ก อืม อืมนั่นหลบแล้ว นั่นหลบไปแล้ว อืมหลบตรงไหนอืมนี่ไงมามาละ ผีเสื้อพันธุ์ไหนไม่รู้เนี่ย พันธุ์เล็กๆในทุ่งหญ้า แห้งๆอ้าว อืม นี่ ว้าว เยอะมากเลยนะ นี่ตอนเย็นนะคะ ผีเสื้อน้อยๆนะคะ ดูไม่รู้เลยเป็นพันธุ์อะไรยังไงนะคะ นี่นะคะ กระรอกสีดำ ไหนละนู่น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  เห็นไหมคะ กระรอกมาหาอะไรกินเนี่ย ยอดกระถิน นี่กระรอกเป็นคู่อีกสองตัว ตามมาละเนี่ย อืม เห็นไหมคะ วันนี้เห็นเป็นคู่ๆหลาย อย่าง กระรอกสีดำ คือสีมันดำนะคะ ก็เลยเห็น ไม่ชัด นะคะ กระรอกคู่ ซึ่งปกติก็จะเห็นทุกเช้าทุกเย็น แต่ส่วนมากจะเห็นช่วงเช้ากับช่วงบ่ายๆ กัดยอดกระถินแกรบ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 อยู่นะคะ ดูจิ้งจกเร็ว จิ้งจกออกมาแต่วันเลยจิ้งจก จิ้งจก จิ้งจกจิ้งจกออกมาแต่วัน
ไอเสีย
จิ้งจกจิ้งจก อ่าดูเร็วจิ้งจก
มาดูชิงชกแล้ว
นั่นนั่น บายบายจิ้งจกเข้าไปในกล่องละอ่าอ่าซ่อนในตัวในอยู่นี่ข้างในนี้ในนี้ ท่านอยู่ในไหนอ่าท่านอยู่ข้างหลังเฮ้ นั่น
ไอ
มาเจอจิ้งจกนี่อีก ทำไมเห็นนั่นหลบไปแล้วหลบไปแล้วหลบไปแล้ว โอ้ จิ้งจก ตรงนี้นะคะ สองสามตัวจิ้งจกสองสามตัว แต่วันแต่วัน ออกกันมาแต่วันเชียว จิ้งจก จิ้งจกจิ้งจกอ้าวทำไมไม่ไม่จิ้งจกไม่ขานรับอ่ะ จิ้งจก จิ้งจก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 อ้าวนั่น นิ่งไม่ไหวติงไอ้สองตัวโน่นไปไหนแล้ว โน่นโน่นโน่น อยู่โน่นแล้ว โน่นหนีไปแล้วอืม อืมอืม อืม อ่ะไปแล้ว อ้าวจิ้งจกไปแล้วเหรอจิ้งจกนั่น นี่นะคะ เมื่อกี้นะคะหลังรดน้ำต้นไม้นะคะตัวนี้มันก็ขึ้นมานะคะ ตัวอะไร นะคะ บ้านสวนบ้านมีต้นไม้เยอะๆนะคะก็จะมีแมลงมีมดมีสัตว์ ประหลาดอะไรแปลกๆที่ หลายๆคนไม่เคยเห็นในยุคนี้อีกเยอะแยะเลยนะคะต้องระวังด้วยนะคะ อันนี้ตัวอะไรไม่รู้ นะคะเพราะว่าเราไม่ค่อยเรียกชื่อมันไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆนะคะเดี๋ยว จะ ศึกษาแล้วก็ลง รายละเอียดไว้ให้นะคะ มีคงมีเขี้ยวด้วยนะคะเห็นไหมคะ น่ากลัวนะเนี่ยน้องๆแมงป่องหรือเปล่า เห็นไหมคะเห็นไหมคะ บ้านสวนบ้านมีต้นไม้ ก็ต้องเจอแมลงสัตว์ นั่น นะคะแล้วก็มาดูนี่กิ้งกือเล็กๆอีก นะคะหนีไม่พ้นพวกกิ้งกือเล็กๆกิ้งกือดำเป็นตะคงตะเข็บอย่างนี้ต้องระวังนะคะอันตรายนะคะ มันเกาะดิกมากเลย มันไปไหนเลย มันทำไปกิริยาอะไรไหม ดูสิ ไปแย่มันอืม อืม นะคะของจริงนะคะ นี่นะคะอืม อืมกำลังใช้หนวดยาวๆมันทำอะไร หาอาหารหรือเปล่าอืม นั่งไต่แล้วนั่งไต่ไปไหนแล้ว ตัวใหญ่เชียว มามามาลองลองให้มันไต่ดูไหนเห็นไหม เฮ้ยมันไปแล้วโดดหนีไปแล้วนะคะนน ลุงนนไปแล้วนะคะโอเค อืมท่ากลมๆอ่ะอืม นี่นะคะอืม เห็นไหมคะ แต่ที่แน่ๆนะคะสวนหลังบ้านนะคะที่น่ากลัวนะคะไม่ต้องพูดถึงเลยก็คือยุงนะคะก็จะมียุงด้วยนะคะ อันนี้หอยทาก เด็กๆนะชอบชอบดู ชอบเล่น นี่มันเยื้องเยื้อหัวพงกแล้ว นะคะอืม หอยทาก มันกำลังเลื้อยนะคะเพราะว่ามีมดมารบกวนนะคะเนี่ยนะคะ เลื้อยแล้วเลื้อยไปแล้ว เลี้ยวขาดนะไม่ใช่เลื้อยนะ <laughs> จริง คลานไปแล้ว กระดึบกระดึบ มีหนวดตั้งฮะ โอเค อืมไป นี่ดูกัน มาเจอรูนะคะรังมดดำนะคะดูสิคะ โอ้โหเยอะมากแล้วแกว่งนิดเดียวนิดเดียวขยับขยับนิดเดียวโอ้โหดูดูโอ้โหมีการตื่นตัว โอ้ย นะกอหญ้านี้นะคะเป็นรูเป็นรูแล้วก็มีรังมดดำเห็นไหมคะ เยอะมาก มดดำมดดำนะคะ นี่ มีทั้งที่คาบไข่และก็ไม่คาบไข่นะคะ โอ้ อะไรกันเนี่ย ข้างกำแพงรั้ว โอ้ my god เห็นไหมคะ อืม ครั้งที่แล้วก็ว่าจะถอนต้นนี้เลยค่ะย่าก็เห็นมัน มีอยู่ก็เลยไม่อยากจะรบกวนมดแต่ยิ่งไม่รบกวนมันก็ยิ่งจะเยอะขึ้นต้องถอนหญ้าต้นนี้ออกก่อน แล้ว นะคะโอ้โห เป็นไงคะต้องถอนหญ้าออกก่อนแล้วว้าวรังแตกกระจุยโอ้ my god นะคะ อืมดูสิคะ ดูสิคะ อืม โอ้ย อืม อืมไตไต นะคะมันก็ยังอยู่อยู่ตรงมุมตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ อืม เยอะมากเยอะมาก อืม เราก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรมันมาแค่ให้บอกให้รู้ว่าฉันจะถอนต้นนี้นะคะฉันจะถอนต้นนี้นะจ๊ะเธอ อืมเตรียมตัวไว้ เราก็ไม่ทำร้ายสัตว์นะคะ นี่โอเค เตรียมตัวนะจะถอนนะนี่ดูดูร้อนนะจ๊ะไม่ได้ดูดูฝนไม่ได้แกล้งกันนะ ดู ไปอยู่ที่รากต้นไม้ต้นนี้อยู่ในรูโพรงไม้โพรงตรงเนี้ย อืมนก มาทำรังในรางน้ำ กกไข่หรือเปล่าเนี่ยดูร้อนอยู่ในรางน้ำอืม ฮะ ไข่หรือเปล่า ดูสิเก็บเศษหญ้า ยาวๆก็ได้ เชื่อเลยอืม ตอนค่ำมาเจอแมงมุมตัวใหญ่ยักษ์เข้าแล้ว แมงมุมแบบนี้น่ากลัวนะคะ อืมดูสิคะ โอ้ยแมงมุมสไปเดอร์แมนไม่ใช่สไปเดอร์แมน spider แมงมุมยักษ์แบบนี้น่ากลัว ว้าว เมื่อตอนกลางวันเจอตัวเล็กนี่สงสัยจะเป็นแม่มันหรือว่าคนละสายพันธุ์ก็ไม่รู้ ของจริง นี่ เนี่ย อืม ดูมันนิ่งเราก็นิ่ง มันไม่กลัว พรึบที่ประตู เปิดประตูมาพอดีเห็นพับ อืม ชัดเจนเปลี่ยน แมงมุมขยุ่มหลังคา แมวกินปลามากัดกระปุ้งคน ว้าวว้าวว้าว อันนี้มันไม่ไปไหนเลยเนี่ยไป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 จะปิดประตู นั่นบอกว่าไปหายวับกระโดดปุ๊บไปนี่เลยแป๊บเดียวหายวับนี่เลย ไหนละนู่นโอ้ไวมาก ไวมากค่ะนั่นดู วับเดียวกระโดดปุ๊บ อย่างเร็ว อืม เจอตอนค่ำนั่น อย่างเร็ว อืม โอเคเดี๋ยวตามมันเลย นะมืดแล้วน่ากลัวแค่นี้พอ